สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มากินข้าวเที่ยงข้าวแลงนำกันตั้งตรงๆนี่ลูก
ตรงยังไงอะ
เอียงมาทางนี้เอียงมาอย่างนี้เออ แล้วก็มีกับข้าวหมดเลย มันท่วมไปอยู่นั่น
คือแม่ต้องมาตั้งเองผมไม่รู้มุมแม่
แล้วมันกระเป๋า
มาจะมากินข้าวนำกันเบิ้งกับข้าวกับข้าวกับข้าวเยอะแยะเลย อ่ะ อ่ะอ่ะ โอ้ยดูกับข้าวกับข้าวกับข้าว ทำเมี่ยงไก่เมี่ยงไก่เมี่ยงไก่ มาจะมาเฮ็ดมากินนำกัน ดู
กินไหนก่อน
เมี่ยงไก่ จ้ะ
อะไรนะ ปะ
นึ่งไก่ น้ำจิ้ม จ้ะ ว่า
น้ำจิ้ม
ปลา
น้ำจิ้มน่าอร่อยมาก
จิ้มก็ถูกละ
น้ำจิ้ม ขนมจีน ดูจ้ะ มา ลูกเลิกเรียกมากินนำกัน อุ้ยมีแกงหน่อไม้เด้อแกงหน่อไม้คนใจดีเอามาฝาก แกงหน่อไม้ใส่อะไรบ้างเนาะเห็ด บวบ อันนี้ไม่รู้เรียกอะไรขนาดแก่แล้วเนี่ย บวบบ้านเราเรียกอะไรไม่รู้ แต่มันอร่อยมาก
เป็นไง
ดู
อร่อย
ดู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 
ชิมดูนะให้อยู่ ระวังก้างนะ
เบิ้ง
ก้าง
เบิ้งผักห่อเมียงเขาดูจ้ะผักห่อเมียงเขาดูพุ่นน่ะมาเป็นสวนผักห่อเมียงเขาน่ะพุ่นน่ะ ห่อเมียงห่อเมียงห่อเมียงไก่ อันนี้เรียกอะไรลูกไก่อบเหรอไก่อบสมุนไพรเนาะ ไก่อบสมุนไพรจ้ะเอายกอะไรมันสิขวม <laughs> เบิ่งกับเขาเฮากับเขาเฮาอันนี้นึ่งอะไรลูกหมกปลาเหรอ
ค่ะ
ปลาแซลมอนเหรอ
ปลาทับทิมค่ะ
โอ้ยหมกปลาทับทิมมึงดูจ้ะเบิ่งน่ากินเอาดูกินสามคนได้นี่ อ่ะยื่นเอาลูกเอาเส้นเด้อแม่ไม่ได้หุงข้าวไว้เด้อแต่มีอยู่เอาไหมข้าว
เอาไหม
ฮะ
ไม่ค่ะ
ข้าวอุ่นก็ได้
ไม่เอา
อร่อย
โอ้ยเบิ่งกับเขาเขาเรียกเต็มที่เต็มแดนเต็มที่เต็ม
ก้างเหรอ
กลางด้วยผัก
แดน
อืม
ปาดกับเขาหนึ่งอย่างสองอย่าง
ก้างผัก
สามอย่างสี่อย่าง
น่าชิมหมกปลาดูอร่อยดี
เหรอ เอาพ่อยังไม่มาเราก็จะไอ้นั่นให้พ่อ มาจะมากินน้ำกันมากินน้ำกันมากินน้ำกันโอ้ยอุ้ยตาย ก็เข้าเต็มที่เต็มแดนอยู่ ดูปาดโถ <laughs> ไอ้ก็อัน
ก็ลงข้าวยังนี่
ฮะ
กินข้าวหรือยัง
ใคร
แม่
ยัง
ห้องบ่ายไหนนะ
อ่ะไม่กินไอ้อะไรนะไอ้ที่น้าน้อยบอกนะ กินแล้วไม่ค่อยหิวข้าวเนาะ
ต้องคนทำงานกินแล้วคนออกกำลังกาย
ไม่แต่แม่ก็เดินไงเช็ดตรงนั้นทำตรงนี้อะไรของแม่แหละ ไม่ได้นั่งเด้อ มีกับข้าวก็โทรบอกแม่เลยทำซะเยอะเลย อุตส่าห์เปลี่ยนแผนไอ้เมี่ยงไก่นะ โบไก่ลอดน้ำกับอะไรนะ ไก่ใต้น้ำแล้วก็ส้มตำเหรอ ส้มตำก็ขูดไว้แล้ว เส้นก็ทำไว้แล้ว นี่ ไม่ชอบของลาวๆอย่างนี้เลยนี่ ชิมด้วยแก้วเขาอุตส่าห์เอามาให้ แสดงดูคนจะเหมือนไอ้อะไรนะ เอ๊ะเนาะ นี่ดูเลยถ้าทำกับข้าวเป็นแกงอย่างนี้นะ น่าอร่อยมากเลย แกงหน่อไม้เขาเว้าเรื่องแกงหน่อไม้อันคนอุดรคือกัน เพิ่นเอามาฝาก คนอุดร โอ้ย ใส่ผักขาตั้งหากมึงดู เรียกลูกอะไรเนาะอันนี้น่ะ แกไม่ได้แม่ของแกละ
อืม
ลูกกระดิ่ง ไม่ใช่
ผงมาล่าด้วยเหรอ
ฮะไม่ใช่มาลาเด้อ
ผงหมาล่า รู้จักผงหมาล่าไหม
ผงมาลาใส่อะไรไอ้อบไก่เหรอ
อืม
อ๋อรู้จักอันนั้นน่ะนี่ไหม เอิ้นลูกอีหยังเนาะ มันบวบบ้านเรา กินไม่ออกแต่อร่อยมากเลยเด้อนี่ ลูกอันนี้น่ะ หากินยากเด้อนั่น ใส่ผักเว้ามวนป๊าดหากินยากเด้อค่ะมึงดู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  แล้วกินไหม ที่จริงตั้งใจจะกินไอ้เมียงไก่
เอาผักไหม
เนี่ยอ่ะเอายืนเอาเด้อห่อผักเยอะๆหน่อยต้องผักเขาดูจ้ะ ผักเขาดูผักเขาดู
ผักกรอบดีนะ
ล้างแล้วก็ไงแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้เลยไง ไม่กินอันนั้นไอ้หมดครึ่งกล่องไอ้อะไรโปรตีนอ่ะ
อืม
ยังไม่กินอะไรเลยนะกินกาแฟแล้วก็กินโปรตีน รู้เลยว่าเหมือนเอน่ะ ทำกับข้าวเก่งมากเลยอร่อยมากเลยนะ มันนัวน่ะ น้ำชอบไหมอย่างงี้
ก็กินกินได้ค่ะแต่ว่าไม่ค่อยกิน
ชิมสิ โอ้แก งน้อยใส่ผักอันผักขา ใส่เห็ด คิดบ่ออกมากเลยไหม มักกะดิ่ง โอ้มักเงี้ยวมักเงี้ยวมักเงี้ยวคิดออกแล้ว <laughs> เขาเที่ยงเป็นข้าวแลงจ้ะ เนื้อกินเต็มที่เต็มแดนอยู่กินอัน
จานนี้มันลงนี้เลยไหม เสก
กินกันแค่3คนไหม ตามันก็กินแล้ว
เอาทิชชู่ให้หน่อย
กินกันอยู่สามคนตามึงกินแล้วมึงดู ก็เขาซีหาอย่าง ถ้ามีหมกปลาต้องนึ่งข้าวเหนียวเออแม่ซื้อข้าวเหนียวแม่ต้องรู้ว่าข้าวเหนียวไอ้นั่นนะ
อันไหนคะ
เขาเรียกข้าวเหนียวอะไรนะ ร้านพี่ดำ
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเนี่ย
ไม่มันจะเป็นมียี่ห้อไง
สีเหลือง อะไรมียี่ห้อ
สีม่วงม่วงหัว อะไรไม่รู้เดี๋ยวลืมเดี๋ยวดูก่อน แต่อย่าซื้อเยอะนะลูกแม่เข็ดแต่ซื้อตอนนั้นมันเหม็นสาบไงที่แม่ว่าเออจอยไปแม่สั่งแม่ไม่เอาพอดีไปวันนั้นไอ้ที่ว่าไปไอ้หาหมอที่ว่าแม่เลยไป มันถุงละ3.5 บาทครึ่งหนึ่ง ลองมานั่นดูแต่ยังไม่นั่นหรอกแต่แม่คั่วใส่ไอ้ คั่วไปกินคั่วตำ
ตำมันนั่นเหรอข้าวคั่วเหรอ
อืมต้องคั่ว
เออข้าวคั่วบ้านเราก็หมดแล้ว
นะ แบ่งไปแม่ตำนั่นอยู่
ไม่คั่วไหน คั่วว่านเหรอ
<laughs> คั่วเซาหน้า แม่เอาหม้อตั้งแล้วที่ว่าไอ้มันร้อนๆไงเอาหม้อตั้งไงก็คน เวลามันควันมันเหม็นไม่เท่าไหร่ใช่ไหมล่ะ มันทำสบายหน่อย
หอมนะเนี่ย
อืมไม่หอมเลย แม่ชิมยัง นี่ข้าวเหนียวก็อร่อยนะนี่
อืมถ้ามีข้าวเหนียวจำอร่อย
ไม่มันนึ่งเลยน่าจะบอกแม่นึ่งเลย โบบอกผัดหมี่เขาใต้น้ำไอ้
น้าเป็นคนบอกโบเองน้ากลับมาน้าไม่เอาละ
แม่ทำอะไรไว้แม่น่าจะโทรมาถามแม่ แต่ไม่อะไรเสียสักอย่างกินได้หมด เป็นอาทิตย์แม่ไม่ทำกับข้าวดูสิดูเส้นนี่
มือเขาหมด
เออ
กินได้
กินเยอะๆ แกงหน่อไม้อร่อยมากเลย
เราไม่ชิมเหมือนกันนะ ชิมยัง
จิ้มเลย การแม่งทำไม่เป็นเลยนี่แกปะนี้น่ะ แต่ว่าเขาเหมือนเอทำอะไรนะน้ำน้ำจีนเหรอ ตอนนั้น
เอค่ะเอ
เอน่ะน้ำจีนน้ำจีนเหรอ
ค่ะ
ที่แกผัดเครื่องทุกอย่างน่ะอร่อยมากอันนี้มันกันเนี่ย ไม่ใช่ยอนั่นเนี่ย
ไม่จอยมันทำอร่อยอย่าง
ฮะ ไม่เครื่องมันครบไหมลูกเครื่องมันครบไง หากินยากนะอยู่อย่างงี้ ผักเราเยอะแยะอ่ะ อ๋อ
อุ้ยหกหมด
โอ้ย
จานมันจะ
แม่ยิ่งไม่ชอบกินข้าวถ้ามีกับเยอะๆอย่างนี้ ก็เลย
เฮ้ย
อืม
ดูแลช่วยไหม
No kun minä olen hernekeittomiehiä.
เอาเชื่อดิ
Minä olen hernekeittomiehiä. Älä ala mulle työntää, kyllä mä saan siitä itse.
อ่า
ไม่เอาอันนี้พ่อเลยอันนี้
En mä oo jaksa syödä, mulla on vatta päällä.
ดูเลย
Eihän minä jaksa aina odottaa. Enkä minä mihinkään ei puhu.
ต้องน้ำอะไรตุ
Joo,
โอ้ยโอ้ยแม่ข่อยแม่ติดใจเลยเด้อนะก็ต้องเอา
se.
มันไม่เผ็ดมากนะ
เข้าอร่อยมากเลยฮะ
ไก่อะ
อืมเรากินได้หรือเปล่ามันแสบๆนะแสบปากแบบนี้
ขนาดแพ็คนั้นไม่ทำหมดนะไก่ไอ้นึ่งอันนี้ ใส่ใบมะกรูดใส่ไอ้ต้มอะไรทั้งหมดใส่ไอ้ รสดีอะไร แม่ติดใจน้ำจิ้มวันนึ่งปลาเนาะ อร่อย กินเยอะๆลูกเสียดาย
Missä sitä on tuhlattu aikaa, hä?
Kotona.
Kotona.
Nami justi koulu loppui.
Ai jaa. No niin, missä sulla on laukku?
เดี๋ยวค่อยเอาเขากลัวลืมนั่น
Missä se
Tuolla on tuossa pihalla tuossa penkin päällä.
hammas? Kenen hammasharja on?
Mistä se minä tiedän, siinä autossa se oli kuitenkin.
Ei ole minun.
นี่เด้อเอาปลากินกับนี่อร่อย
นั่นลูก ห่อนะ
Uuden näköinen harja.
ห่อเมียงจะ ห่อเมียง
Onko se joku avainkortti tuolla?
Joo, se on hotellia.
ห่อเมียงห่อเมียง นี่ใส่ตู้เย็นไม่เสียลูกนี่ ห่อเมียงไก่เมียงไก่
Tää on hyvä.
Kaikki on siipiä, vai mitä ne on? Koipia. Kylmiä koipia. Hui, hui. Mitä?
มีอย่างนี้มีอย่างนี้ไม่ผักมีอย่างนี้อย่างนี้ไม่ไหวเลย ชอบ
Ruoka suussa höpöttää niin.
เดี๋ยว
Heti on kädet rasvassa, eikä saa pois.
อันนี้มันเยอะไปข้างบน มา
Eikö Laura tullut takaisin ja vaatii rahoja?
Onneksi, että ei.
ที่ชอบนะใส่พริกหน่อยๆอย่างนี้นะกินได้นะ
Minä ymmärrän mitä
Mikä?
จุใจแท้ดูปาดปาดปาดแกงเห็ดไม่หากินยากเลยลูก
Muutospäivän ensimmäinen marraskuu.
กินยาก
Sinne
Joo,
kämppä.
Mihinpä muu.
มาจ้ะมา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 ลูกไปกินน้ำมึงดูโอ้ยกับข้าวเพียบ
Kairaportti.
ใส่มือละ
Vieläkö se asuu tämä?
ห่อเมียงห่อเมียง
Mikä?
Vuokralainen.
Tuo, niin vuokralainen asuu tietenkin vielä, mutta
Mutta se tietoa, että
vieläkö se asuu tämä
เคยทำแกง
sano mikä sen nimi tuo
ใช้ไอ้ตัวปิดแบบแก
nähtiin tuolla kaupassa olivat tuo.
ปิดเข้ามาอย่างเงี้ยบอกแล้วอะไร
Mikä sen nimi on? Oli tuolla
Vuo.
ห่อเมียงห่อ เมียง
Vuori vielä asuukin siinä toisessa
On asun siellä. Lapsen kanssa.
Toisessa päässä.
Sama kerros, mutta toinen.
Pääseekö sisäkautta? Ei. Eri sisäänkäynti.
On sama. Sama kerroksen.
Sama sisäänkäynti.
Sama. Mulla on ikkuna on kaupunki.
ถึงจะโทรบอกแม่ก็ไม่ทันแล้วแม่เตรียมไปแล้ว
Kaupunki
เนาะ
Mutta hänen
น้ำเลิกเรียนมาน้ำมาทำอีก
Takapihalla.
Niin, takapiha.
กิน เยอะๆดีอาทิตย์หนึ่งกินครั้งหนึ่งด้วยกัน
ไม่ใช่ไอ้กับข้าวไหม
Minähän olen käynyt siellä.
อ๋อ
แม่อยากกินอย่างนี้ให้มันหมด หรือกินอย่างนี้เลยนี่ แต่มันก็ไม่เสียสักอย่างมันใช้ได้หมดหมด
Miten jos mä haluan laitetaan se sama kuin sun ovi tämä?
เราเรื่องกับเขาจ้ะ
Maksaako siellä paljon
อาทิตย์หนึ่งลูกมันกินเขาเทื่อนึง
Tuo muovinen paljon.
ลูกเฮ็ดแม่เฮ็ดไว้ทานมันก็ได้หลายกับเขา
ไม่แพง
Tuo muovinen ei ole kallis.
ว่ามันกินเป็นสิบคน
เอาแบบทั้งสองข้างนะแบบที่มันปิดกันเนี่ย
Nää saat siellä.
Niin jos laitetaan se niin kuin toinen ovi, ja toinen ovi laitetaan se keskelle.
Onko se kuinka leviä sitten?
En vielä tiedä. Pitää käydä katsoa. Koska mä, kun tehdään ruokaa, niin sitten
ไม่กินอย่างนี้เลย
haju ei mene sinne sänkyyn asti.
โอ้ ของเจ้าแน่
Jos laitetaan jo pikkusen.
Menee se.
No joo, tietenkin menee.
ตามันบ่กินปีกอัน
Ei halua ihan suoraan mennä sinne.
ปีกบางสุดนั่นนะ
Se on tuolla ne seinät, ne
ของมักย่ายกัน มักเลย
on niin isoja. Mitkä oli tuossa?
Aha. Mutta ja, jos haluaa tuota vähän tuohon seinään asti.
Kattoon asti.
Mm.
Onkohan
กับข้าวว่ามันกิน10 คนจ้ะ
ne pitää tilata.
Mutta ei siitä,
ปีกไก่อบสมุนไพร
ei betoni. Se on niin kuin tämmösiä
เมี่ยงไก่แกงหน่อไม้
sama kuin
หมกปลา
mitä minä asun tällä hetkellä. Se ei ole niin oikein betoni. Se on niin kuin, mitä sanotaan?
Seinäkö?
Niin, seinä ihan.
Se väliseinä vai mikä siinä on?
Niin.
Minä tiedä, kun mä oon nähnyt.
En tiedä, jos laitetaan, niin kallistuko siitä.
En tiedä kuinka leviä se on.
เราต้องดูก่อนว่าความยาวมันเท่าไหร่นี่
ขนาดห้องยังว่า
ฮะ
Ei meikä muista mikä, kuinka levi se on. Käynyt vain yksi kerta.
Mutta kun ne on nuo ovet, niin ne on oven kokoisia, ei ne kattoon asti ole.
Mm.
Mä en tiedä, saakaa niitä pitempiä. Tuokinhan tuo mä olen ostanut. Tuollahan on nätillä jäänyt niitä resuja, minä olen lyhentänyt ja pannut uudestaan tuossa.
เมี่ยง ไก่เมี่ยง ไก่
Mitä sinä laitoit se?
เมี่ยงไก่จะ เมี่ยงไก่
Nätiltä sain ne vanhat resut. Minä lyhensin ne sahalla poikki,
Mm.
kun ne oli rikkinäisiä. Ja niistä sitten, niitä oli monta ovia resua, niin niistä yhdistyi vaan.
อืมเผ็ดเหมือนกัน
อันน่ะ
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
อืม
เอากินน้ำเอาแก้ว
ทำมาอร่อยอ่ะอืมน้ำส้มเราก็เลยกินเย็น
Ops.
Niitä on niitä liukuovia vaikka minkälaisia ja vaikka minkä värisiä.
แต่ว่าแบบนี้ก็ดีนะ
อืมไม่แบบนี้มันจะเป็นแบบจุ๊บหายกัน
อะไร
Sitten tässä on niinku,
Mutta täällä
ne on vähän hempuli.
Niin. Mutta mitä tämä oli?
Mulla on se vaneeri.
Niin se ei ole oikein.
Puuta, se on vaneripuuta, semmoinen
โอ้ยแกงเห็ดใส่ไอ้
ค่ะ
Sekin tämä
ผักขาใส่หน่อไม้
siltä.
เราไม่ต้องเอาอะไรมา
แกงเลย
กั้นห้องหรอกเพราะถ้าเปิดมาลมมันจะได้เข้าได้
Jotakin se täytyy olla, että
ถ้ากั้นมันจะเป็นอับ
täytyy siinä olla puutakin, kun se on, vaikka se olisi tätä kyprokkilevyä, sitä liitulevyä, niin puusta ne karmit siellä on varmasti.
อืม
Niin.
Se yksistään sehän menee sisään.
Tai pelkästään vain siitä liukuovi.
Me ollaan
โอ้ยน้ำจิ้มก็รสจัดแซ่บแซ่บแซ่บ
Luontanissa silloin, miten se sitten.
ดู เมียงไก่จ้ะเมียงไก่
Minkälainen?
Me ollaan Urotanissa jo sitten, kun te muutatte.
ว่ามันกิน10คนกับข้าวปกติ
En muista.
อันสั่งแม่อัน
Et muista, me lähdetään 27. päivä
ผัดหมี่
Ai.
lokakuuta.
ผัดหมี่กับอัน
3 päivän päästä sinä muutat.
เราเฮ็ดไก่ลอดน้ำมาสั่นแม่ก็เลยโอ๊ย
Ei.
เปลี่ยนสูตรไปยังไอ้ตำน้ำจิ้มแล้วก็ลวกเส้นไอ้
Miten? แกว่าแกจะกลับถ้าแกได้กลับวันที่
เมียงไก่ว่าสั่น
นี่เป็นไร
เฮ็ดไหน
27หน้านี่ตุลา
ยังอบไก่มาอีก แกงหน่อไม้หมูมาฝาก
เอาไม่มีทางเขาออกกฎใหม่ละให้น้ำเอาให้ดูไหม
หมกปลามาอีก อีพ่ออีแม่ข่อย
เนี่ยประมาณนี้คือพับเข้าหากันอย่างนี้
อืม
เอาให้แกดู อ๋ออย่างนี้พับเข้าหากันอย่างนี้
Tämmönen.
Mm. Kyllä niitä saa vaikka minkälaisia. Tuo on vissiin semmonen vinyyliovi. Tuolla on semmoista paksua
จะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าเดือนตุลาอยู่แต่ว่า
muovikangasta semmoista, että saa eri väriä.
กักตัวที่ภูเก็ต
สรุปแล้วยังไม่เปิดสิบ้านฟ้า
ยังค่ะ แต่ว่าน่าจะเปิดเดือนตุลาเนี่ยค่ะแต่ว่า ให้นักท่องเที่ยวเข้าแต่ว่าก็กักตัวเหมือนเดิม แล้วก็เสียเงินเองเหมือนเดิม
Kun ei ne ole tässäkään kattoa asti.
Mm. Tää on parempi. Tehdään se.
Pitää tehdä sitä kattoa laskea siitä kohdalta alemmas. Tehdä se.
แบบนี้ก็ดีนะ
แต่ว่าแบบไม่อยากมัน
Silloinhan se estää se hajun meno, jos se nyt tekee noin kuinka korkea huone.
ผนัง เข้า
Ei se ainakaan näin matala.
เพราะของเรามันผนังกว้างไง
Ei.
เพิ่นเว้ากันอันเรื่อง
ผนังเรามันกว้างเนี่ย
อัน บ้าน
ใช่
เราต้องเข้ามาหากัน
อันห้องโบที่สิเข้าไปอยู่ใหม่จ้ะ
เนี่ย
ต้องเฮ็ดจั่งซี้จั่งซี้
อืม
แค่รางเล็กๆข้างบน
โอ้ยน้ำจิ้มอัน
ใช่ก็เหมือนที่เราเคยทำตอน
เมี่ยงก็แซ่บแซ่บจ้ะ
ห้องมาแหม่ม แต่ว่าห้องมาแหม่ม
รสเด็ด
เป็นผ้าม่านใช่ไหม
พุ่นน่ะ
เนี่ย
อืม Mä unohdin ottaa TV. Palauttaa sulle.
Mä voisin hakea.
Niin.
คนอุดรด้วยกันจ้ะ ใจดีฝากแกงหน่อไม้ แซ่บเป็นตาหน่าย ดูไม่น่าทำกับข้าวอร่อยนะแต่เหมือนเอนะ เอนะ ทำน้ำจีนอร่อยมากเลยน้ำยาป่า จะ ไปผัด
Sulla on pienet tilat, sähän voit sen
อันนี้แกงหน่อไม้บัดนี้แกงหน่อไม้คนอุดร
oman TV panna niinku taulun seinään.
จ้ะ แกงหน่อไม้คนอุดร ใส่เห็ดใส่หมัก
Niin, samaa mieltä. Ja puhuttiin Amin kanssa, että jos laitetaan.
กะลิงกะลิง
Siihen pitää ostaa vaan se
มางอยเนี่ยไปนั่นเออ
semmoinen teline. Se maksaa muutaman kympin.
ป้าดใส่ผักขา
Joka ruuvataan siihen.
แซ่บแซ่บ
แกบอกทีวีให้ติดตรงนี้เอาถ้าสมมติว่าพื้นที่มันเล็ก
น้องว่าจะไปซื้อมา
Sama kuin mulla tuossa isossa.
Paljonko se maksaa? Muistatko?
Ei se mulla maksanut, kun minä olen kattonut vaan.
คิดว่าเขาจะออกเมื่อไหร่คิดว่า
Mulla on 40 jotakin.
ฮะ คิดว่าเขาจะออกเมื่อไหร่
On niitä halvempia.
ประมาณ
Sehän on kevyt televisio, niin
10 ตุลาค่ะ เออวัน 30 ตุลา
31 ตุลา
sehän on hirveän kevyt se televisio.
ฮะ
31 ตุลาค่ะ
Tuohan painaa mahdoton.
อ๋อ
Tuossa on jämeräs.
อืม
เขาบอกแล้วใช่ไหม
บอกแล้วค่ะ เราย้ายเข้าวันที่31 ตุลา
ปีวันที่1พฤศจิกาแหละที่จะอยู่จริงๆ
อืม
แต่ก็หมายถึงว่าเข้าย้ายเข้าวันจริงๆ31
วันที่ 1มันต้องมาทำความสะอาดให้เขา
เรื่องลูกย้ายบ้านเนาะย้ายสิ้นตุลาแล้วจ้ะ
31เราต้อง
เพราะว่าไอ้คนที่ไอ้เขาอยู่
ต้องขนของไปนั้นไม่งั้นมัน
ย้าย
แต่ว่า
กันนะ
ออก
วันที่1เราต้องคืนกุญแจเขาใช่ไหม
ก็นั่นแหละก็หมายถึงว่าวันที่
ลูกย้ายเขา
1 คือย้าย
Niitä on, kato monen hintaisia telineitä.
สิ้นเดือนตุลาจ้ะ
Ne on semmoisia, mitä voi säätää näin ja näin.
สิตกแต่ง
อืม
Se on kalliimpi.
ห้อง เขาย้ายออกแล้วตกแต่งห้องก็จะเข้าไปอยู่
Niin. No jos laitetaan se, jos istuu vaikka sohvalle toisen päin ja sitten makuuhuoneessa.
Niin saa kääntää.
Niin.
Niin pitää semmoinen teline homma.
เอาเป็น โต๊ะกินข้าวเป็น
Mm.
Katsella noissa kaupoissa, nytkin on tuo uusi, ja ei siellä ollut.
Missä?
Minimanissa ei ollut semmoisia hommia, TV-hommia ollenkaan.
นี่กับข้าวรวมมิตรเด้อค่ะเด้อมีหมดซุ
Ruokakauppa.
อย่าง
Ja siellä on vaikka mitä.
มีหมดซุอย่างมีหมดซุอย่าง
Siellä takapuolella, siellä perällä. Siellä on kaikki autotarvikkeet. Sieltä saisi halvalla öljyä.
ไก่ยายก็อุตส่าห์นึ่งใส่ไอ้ใบมะกรูด
Aha.
Täyssynteettistä öljyä
ตะไคร้
ฝั่งนู้นเนี่ย
oli alle vielä
ใส่ทุกอย่างหมักซุอย่าง
มันมีของขาย
sunnuntaihin asti.
อืม Mä kävin jo.
Oliko se 18 euroa ne 5 litran
โอ้ยน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
täyssynteettinen öljy?
จุใจหลายจ้า
Ah, bensa.
จุใจหลายมึงเด้อ
Se auto.
Auton öljy.
บอกพ่อสิว่าเราเจอลูกแก
มาจ้าไปยังไม่มามากินน้ำกัน
เราขาเขาแบบ
เล่าให้ฟังตั้งนานแล้ว
เหรอ
Minä kävin eilen semmosia kumirittejä, ei siellä ollut. Minä ostin 4 purkkia maalia, näitä spraymaalia, mä 10.
Mm-hmm. Mikä normaali hinta se on?
4,5 euroa. No niin kuin puolet halvempi.
Mm.
Kympillä 4 purkkia. Autolakkaa ja mustaa mattaa ja
ของโปรดยายกะแกงหน่อไม้หมกปลาเมี่ยงไก่
kiiltävää. Minä tuossa 4 vannetta, ei kun 8 vannetta maalasin sillä spraypurkilla eikä loppunut vielä.
Mm-hmm.
Volkkaria vielä siisti. Tai niitä talvirenkaita, kun oli niin ruman näköiset, kun ne ruosteessa.
Kumpaa se auto?
Vanteet maalasi, vanteet. Ymmärrätkö? Renkaassa on vanteet, peltivanteet.
Aa.
Ja ne tahtoo olla aina ruosteessa.
เพิ่นลืมว่าเพิ่นออกกล้องเด้คุยหน้าตาเสยตา
Alumiinivanteet ei ruostu, mutta ne saattaa muuten mennä likaiseksi.
เพิ่นลืมเพิ่นออกกล้อง เด้ เพิ่นลืมเด้
Ruman näköiseksi. Mullakin oli tuo Kian vanteet, ne alumiini niin likaiset, ettei se lähtenyt pois. Ja minä ostin vannemaalia ja maalasin.
Onko Norja
มื้อนี้กับข้าวเฮาตั้งหาหกอย่าง
rajaa mene kiinni?
แล้วก็เว้าเรื่องไอ้
Norja. Norja rajaa mene kiinni.
ลูกสิย้ายห้อง
Ja sitten hotelli on
สิ้นเดือนตุลาจ้ะ
Eikä menekin.
ย้ายเข้าไปอยู่ไอ้สิ้นเดือนตุลาไอ้ที่ห้องซื้อใหม่จ้ะ
vähän hiljainen.
Niin hiljainen, mutta eihän se pysty kieltämään mihinkään.
จ้ะ เลยปรึกษาพ่อว่า
Se saa mennä ihminen mihin haluaa,
ปรึกษาตาฝรั่งว่า สิ
Mm.
vaikka korona on.
เฮ็ดจั่งใดเพิ่มเติมอิหยัง
Sitten kun se siellä nousee
ย้ายเข้าสิ้นเดือนตุลาจ้ะ
korona tartunta.
บ้านที่เพิ่นซื้อใหม่จ้ะ
Norjassa. Jaa, eihän se ole ollut mitään.
พ้อกันคลิปหน้าจ้าบัดดีจ้าบ๊ายบายฝากกด ไลค์กดแชร์เด้
Siis ennen se ei ole
อค่ะเด้อ
Ei ole joo.
Mm.
Ja nyt siellä on alkanut, niin ne alkaa
กับข้าวเพียบจักสิเว้าเรื่องใดเว้าเรื่องย้ายบ้านจ้ะเว้าเรื่องย้ายห้องสิ้นเดือนตุลาจ้ะลูกสิย้ายเข้าไปอยู่บ้าน
tulijoita vähän. No joo. Jos ne vaatii sen todistuksen, niin
ใหม่ จ้าบัดดีจ้าบ๊ายบาย
kyllä sitten
Ei ikinä.
Mitä sitten Norjasta? Kuka on Norjaan menossa?
พ่อแม่ กับข้าว
No hotelli kyllä.